สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand เหมือนเดิมครับ กับพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่นะครับมาติดตามจอนเดียร์คือเก่านะครับ นี่ก็เป็น คลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ถ่ายไปนะครับ นี่ครับ จอนเดียร์ 5050E นะครับรถแต่งรอนะครับ กะคลิปนี้กะ สิมาในคอนเทนต์ที่ว่านะครับ มีคันหน่อยอยู่แล้วนะครับที่เอาอยากได้คันใหญ่นะครับ ตอนนี้คิดไว้นะครับผมตอนนี้คิดไว้ แต่ว่ารถไถกับรถอีกคันหนึงกับว่าท่านได้แล้วงวดดอกนะครับก็สิแล้วปีนี้นะครับ ก็แนมๆเบิ่งค่ายใหญ่นะครับรถใหญ่ไว้จะคันนะครับผม กลับมาเบิ่ง รถใหญ่ไว้จะคันหนึงนะครับว่าที่ก็ ยังบ่ทันได้ตัดสินใจนะครับ ว่าที่เอาค่ายใดนะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งๆไว้อยู่นะครับ ระหว่างจอนเดียกับคูโบต้านะครับ คือว่าอยากได้รถใหญ่จะคันหนึงนะครับ แต่ว่า ยังตามๆมึงอยู่นะครับ ว่าจะเอาค่ายไหนดีนะครับ ผม กับรถดีสุดค่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับเฮามักนะครับ กะ นี่ครับการใช้งานนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่ง ศึกษาหาข้อมูลนะครับเขาอยากเล่นค่ายใดเขาก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนำนะครับ เพราะฉะนั้นอยากเล่นก็ซื้อตะพื้ตะพื้นะครับเพราะฉะนั้นอยากเล่นก็ซื้อตะพื้ตะพื้นะครับเขาต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับ การเฮ็ดงานนะครับ มันเป็นจังไดจังไดนะครับ ต้องถามเบิ่งผู้เพิ่นใส่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถบ้านกลางนะครับ รถดาบแหล่หรือว่าจ่าแหล่นะครับ ตัวนี้นะครับรถแต่งรอนะครับคันนี้นะครับ แต่งรอนะครับ รถรอประจำเขตนี้แล้วครับบ่มีผู้ใดรอซ้ำแล้วนะครับ เขตนี้นะครับ บ่มีผู้ใดรอซ้ำแล้วนะครับเพราะว่าที่เป็นการดูแลรักษารถการตกแต่งรถนะครับบ่มีผู้ใดรอซ้ำแล้วนะครับสำหรับรถไถนะครับ ก็อยากได้รถใหญ่จักคันหนึ่งนะครับ ที่เลือกค่ายไหนดีนะครับ ก็ถามว่า ให้มันดีที่สุดกับบ่ดีนะครับคันว่าอยากได้ดีที่สุดมันก็บ่ดีนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาดูแลรักษารถนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาดูแลรักษารถนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับรถที่ดีบ่ดีก็ขึ้น หลักๆเลยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนะครับขึ้นกับการดูแลรักษานะครับ ความเอาใจใส่นะครับ ดูแลรักษานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็เห็นรถแห้งบ่นะครับทนุถนอมรถบ่นะครับก็มีส่วนคือกันนะครับ ตัวนี้ก็มาติดตามเบิ่งรถเพิ่นนะครับเขาก็ต้องศึกษาจากผู้เพิ่นใส่ก่อนนะครับ ผู้เพิ่นใส่ก่อนนะครับ เป็นยังไงนะครับใส่ก่อนเป็นยังไงนะครับเขาก็มาสอบถามเพิ่นนะครับ ผู้ใส่ก่อนเป็นยังไงใส่ดีบ่ดีนะครับ ทุกคน ใส่รถนะครับย่อมว่าค่ายที่เจ้าของใส่มันดีนะครับจังไหน ก็ว่าค่ายที่เจ้าของใส่มันดีนะครับผม รถก็ดีสุดค่ายนะครับขึ้นอยู่กับเฮามักขึ้นอยู่กับเฮาเลือกใส่แล้วก็ขึ้นอยู่กับเฮา ดูแลบำรุงรักษามานำนะครับ ตอนนี้ผมมี ค่ายสีส้มอยู่คันหนึ่งนะครับ L5018 นะครับ L5018 อยู่คันหนึ่งนะครับ ก็อยากได้รถใหญ่จักคันหนึ่งนะครับ อยากได้รถใหญ่มาไว้ใส่การใส่งานนะครับจักคันหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าจะเอาค่ายใดนะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งๆไว้นะครับ ระหว่าง 5050E นะครับ 5050E ของจอนเดียร์นะครับ กับ คูโบต้านะครับ M6240 นะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฟันธงนะครับ แต่ละค่ายก็ได้คนละเรื่องนะครับ ส่วน M6240 นะครับก็ได้ในการก็ลงไฮ่ลงนาได้นะครับรถเป็นรถใหญ่ที่ว่า น้ำหนักค่อนข้างที่จะ เบานะครับ ก็สามารถลงไฮ่ลงนาได้นะครับไถงานแห้งๆไถงานโคกๆก็ได้คือกันนะครับ ไปง่ายมาง่ายไปเร็วมาเร็วนะครับ ส่วนจอนเดียร์ก็เป็นรถที่น้ำหนัก ค่อนข้างสูงนะครับรถหนักพอสมควรนะครับ เรื่องการไถนะครับหน้าแล้ง เรื่องการบุกป่าเรื่องการ ไถนะครับ หน้าแล้งมันก็บ่ได้ห่วงหยังหลายมากมายนะครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียคือว่าน้ำหนักหลายนะครับลงน้ำก็อยู่บ่สะดวกปานใดนะครับ แต่ว่าที่อยากได้รถใหญ่อีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยากเอาไว้ไถหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าผมมีรถน้อยอยู่แล้วนะครับ ผมมีรถน้อยอยู่แล้วนะครับ ผมมีรถน้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ บ่มีผลเสียนะครับ เพราะว่าผมมีรถน้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าจอนเดียร์นะครับ ลงน้ำได้บ่ก็ลงได้คือกันนะครับ ว่าแต่มันบ่โลมนะครับ ว่าแต่มันบ่โลมหน้าบ่โลมนะครับหน้าบ่แม่นหน้าลอกนะครับหน้าบ่แม่นดินหนังหมูนะครับ มันก็สามารถลงได้คือกันนะครับ สามารถลงได้คือกันนะครับก็รถทั่วไปนะครับ สามารถลงได้คือกันนะครับ ว่าแต่มันบ่เป็นดินโลมบ่เป็นดินหนังหมูนะครับ ว่าบ่เป็นดินสมองนะครับมันก็สามารถลงได้นะครับ แต่ว่า แต่ถามว่าเหมาะสมบ่มันก็บ่เหมาะสมปานใดนะครับ มันเพราะมันเป็นระบบ เพลาหน้าเปิดนะครับบ่แม่นเพลาหน้าปิดคือยังรุ่นน้อยนะครับ ถ้าจะเอาลงน้ำครับก็เป็น เพลาหน้าปิดนะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ว่าถามว่าเพลาหน้าเปิดลงได้บ่ก็ลงได้คือกันนะครับ แต่ว่าการสึกหรอมันก็ต่างกันนะครับ ตามที่หาข้อมูลมานะครับ ตามที่เบิ่งมานะครับ แต่ถามว่าลงได้บ่ก็ลงได้คือกันนะครับ ก็เลยมาศึกษาหาข้อมูลเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดนะครับ การใช้งานดีบ่การไถการหยังก็บ่ต้องเว้าถึงนะครับ ตามที่ผมเบิ่งนะครับ การที่ศึกษาหาข้อมูลมานะครับ เรื่องไถเรื่องดันเรื่องเกรดนะครับบ่ต้องเว้าถึงนะครับ ดีคักนะครับ ผม เรื่องการไถการดันบ่ต้องเว้าถึงเลยนะครับ นี่นะครับ ไปแบบนิ่มๆธรรมดานะครับ แต่งรอนะครับ เบิ่งครับ รอที่สุดในเขตนี้แล้วนะครับคันนี้นะครับ รอที่สุดในเขตนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหา นะครับ 5055E นะครับ รถของดาบแหล่หรือว่าจ่าแหล่นะครับผม ก็มาศึกษาหาข้อมูลเบิ่งนะครับเฮาอยากเรียนค่ายใดหรือว่าอยากเรียนรุ่นใดนะครับเฮาก็ต้องหาข้อมูลนะครับก่อนที่เฮาจะซื้อนะครับเฮาก็ต้องหาข้อมูลเบื้องต้นมาไว้ก่อนนะครับผม ว่าเป็นแบบใดแบบใดนะครับการแนะนำสำหรับผู้ใดที่ อยากเล่นอยากซื้อนะครับบ่ว่าจะเป็นค่ายใดนะครับคูโบต้านิวฮอลแลนด์ยันมานะครับจอห์นเดียร์นะครับหรือว่าจะเป็นแชมป์นะครับ มาค่ายใดค่ายใดก็ดีเบิดนะครับ แต่ว่าให้ อยากให้หาข้อมูลนะครับ แต่ละค่ายก่อนนะครับ ผมแต่ละรุ่นนะครับเพราะเขาอยากเล่นตัวใดตัวใดนะครับเขาต้อง สอหา นะครับข้อมูลก่อนนะครับ ศึกษานะครับ เกี่ยวกับระบบต่างๆนะครับ เพื่อมันจะบ่ผิดหวังแล้วก็เขาจะได้ทำความเข้าใจในรถง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มาตามเบิ้งนะครับ ก็มี ที่คิดไว้ในใจนะครับ ว่ามีจอห์นเดียร์นะครับจอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์กับคูโบต้านะครับสองค่ายนี้นะครับ ผมสองจอห์นเดียร์กับคูโบต้านะครับกับเบิ้งไว้นะครับ62ก็ตัว5050 E นะครับ เป็นตัวใหญ่ตัวใหม่นะครับ ของค่ายจอห์นเดียร์ ทั้งสองค่ายเลยนะครับ เป็นตัวใหม่ทั้งสองนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ยังตัดสินใจว่าได้นะครับก็สำหรับผู้ใหญ่ที่ใส่มาก่อนก็ ฝากคอมเมนต์เข้ามา ให้ความรู้กันได้นะครับ ผมฝากคอมเมนต์ให้ความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากเรียนคันใหญ่จะคันหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังเลือกบ่ได้ว่าจะเอาค่ายใดดีนะครับเรียนตัวใดดีนะครับ ครับเบิ่งๆนะครับ ผู้ใดดีเรียนอยู่นะครับก็คอมเมนต์ แนะนำมันเข้ามาได้นะครับ แนะนำ มันเข้ามาเบิ่งได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 5055E นะครับ จากค่ายจอห์นเดียร์นะครับ ค่ายจอห์นเดียร์ตัวนี้เพิ่นรถเพิ่นใหม่อยู่ตลอดนะครับรถบ่เคยเก่าจักเทื่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับจอห์นเดียร์ 5055E นะครับ จอห์นเดียร์ 5055E นะครับ ล้อโตนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ55ตัวแรกนะครับบ่แม่นล้อใหญ่นะครับ ถ้าตัวล่าสุดมันจะเป็นล้อใหญ่นะครับ สำหรับจอห์นเดียร์นะครับนี่ครับ แต่งเต็มมากครับ สุดจัดครับเจ้าของเพิ่นก็ใจเย็นนะครับ ให้คำแนะนำดีนะครับ เพิ่นก็บอกว่า น่าเล่นอยู่นะครับผม แต่ว่าก็สุดแล้ว สุดแล้วแต่ผู้มักนะครับ สุดแล้วแต่ผู้มักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สุดแล้วแต่ผู้มักนะครับมาค่ายใดนะครับ อยากเด่นค่ายใดซื้อค่ายนั้นนะครับ รถดีสุดค่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับ คนดูแลบำรุงรักษานะครับรถดีสุดค่ายนะครับ โดยคนเฮ็ดมามันก็ดีสุดค่ายนะครับ แต่ว่าการซ่อมแซมการหยังเนี่ยมันก็มีสุดค่ายนะครับมันบ่มีค่ายใดบ่ห่างบ่พังนะครับ แต่ว่ารถค่ายใดบ่ห่างบ่เพ่งนะครับค่ายไหนบ่ห่างบ่ซ่อมจักเที่ยนะครับ บอกผมเนี่ยนะครับ ผมสิไปซื้อมาใส่นะครับ มันก็ได้ซ่อมสุดค่ายนะครับ แต่ว่าอะไรแต่ละตัวก็สิ ถูกแพงต่างกันนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับผม ก็มาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ มาเบิ่งเป็นแนวทาง สำหรับท่านใดที่ใส่จอห์นเดียร์อยู่หรือว่าใส่คูโบต้าอยู่รุ่นใหญ่ๆนะครับก็ ผู้ใดที่ใส่50 E อยู่นะครับ หรือว่าเป็น62นะครับก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับให้ความรู้ให้คำแนะนำเนี่ยนะครับผม โอเคครับผมกลับมาเบิ่งการทำงานกับสิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น คลิปที่2หรือว่า EP 2แล้วนะครับ รถเพิ่นแต่งหล่อแฮงนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับผม ปิดท้ายกับรถหล่อๆนะครับผม รถหล่อๆนะครับ ปิดท้ายกับรถหล่อนะครับ จอนเดียร์นะครับ เขตนี้มันบ่มีคนออก M62 นะครับ ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งการเฮ็ดงานว่าเป็นจั่งใดนะครับ เลยบ่มีโอกาสได้ไปเบิ่งว่าการทำงานเป็นจั่งใดนะครับผม ส่วนมากก็มีแต่รุ่นน้อยนะครับ 50 49 นะครับ ส่วนจอนเดียร์ก็มี 50 36 แล้วก็ 55 คันนี้นะครับผม กับของลุงอยู่บ้านพับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อๆกันคลิปหน้านะครับ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทั้งผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับผม ทางช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับ พ้อๆกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ